มันสกปรก
สวัสดีครับ สวัสดีออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะครับ วันนี้เป็นวันอะไรแม่โอ้นี่วันอังคารนะครับ ซึ่งทุกวันอังคารเนี่ยเขาเลิกเรียนมาเขาต้องมาเรียนคุมองต่อนะครับ ซึ่ง เอฟ ซี ในช่องนะครับมีหลายคนมากที่เขาเรียนคุมองเหมือนกันนะเขาถามว่าออมเล็ตเรียนคุมองที่ไหน ออมเล็ตเรียนคุมองที่บิ๊กซีเพชรเกษมนะครับ และพอเขาเลิกเรียนนะครับเขาเขาสองคนก็จะหิวมากหิวไหม แล้วเมนูโปรดของเขาที่ เอ็ม เค ก็คือบะหมี่หยกเป็ดน้ำเป็ดย่างใช่ไหมน้ำเป็ดย่างหวานๆใช่ไหม แล้วเขาก็จะได้กินอย่างนี้ทุกวันนะทุกวันอังคารเขาจะได้กินเมนูนี้นะครับ แล้วก็จะมี
เพราะว่าแม่อุ๊บเกลียดทำกับข้าว
แล้วเขา แล้วเขาก็ได้แล้วเขาก็ได้ฝึกกินน้ำชาไปในตัว น้ำชาเด็กๆเขาไม่ชอบกินใช่ไหมออมเล็ตก็ไม่ชอบ
หนูชอบจริง
อ่าออมเล็ตใครกินโชว์หน่อยดิกินโชว์หน่อยดิ
ออมเล็ตยังไม่เคยกินออมเล็ต
จริงนะไอ้จริง
นี่ของหนูอยู่นี่ลูก อ่าลองกินโชว์หน่อยดิ โอ้ยกินน้ำชา
ยังไม่กินเลยลูก
น้องเฌอเบ็ทยังไม่ได้กินเลย
ป้าปกติ
เออเหมือนน้ำเปล่าเลยระวังหลุดมือนะคะมือเล็กนิดเดียวจับแก้วเก่งมากเลยเขากินได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเรารอดูนะเพราะว่าเขาเลิกเรียนมาวันนี้เขาหิวมากเลยนะครับเขาก็จะได้กินบะหมี่หยกน้ำเป็ดย่างกันนะครับแม่อูแล้วเรามานั่งเนี่ยเราสั่งแค่สองอย่างได้เหรอ
ได้สิคะ
หรอแค่ร้อยกว่าบาทเองนะ
ไม่เป็นไรกินเท่าไหร่ก็ได้
ได้เหรอไม่น่าเกลียดใช่ไหมโต๊ะใหญ่มาเริ่มเลย
มาจนบ่อยแล้วจนชินแล้ว
โอ้น้องเฌอเบ็ทเล่นอ่ะอมน้ำตรงนี้มาใส่ตรงเนี้ยแม่อูสกปรกอ่ะ
ตีนะตีนะ
อย่าอี ไหนดูหน่อยดิอุ้ยแล้วก็กินซ้ำเข้าไปอีกเอาเฌอเบ็ทอย่าทำอย่างนี้ดิมันสกปรกนะลูก
เฌอเบ็ทไม่เอานะ
เฮ้ยเอาเทกลับอีกอือ
ไอ้ที่หอมเลยก็พอละ
น้องเฌอเบ็ทสกปรกอย่างนี้ไม่เอานะลูกนะ เล่นไปเรื่อยไม่รู้เรื่องเลย ออมเล็ตก็กินของลูกคนเดียวนะอย่าไปกินด้วยกันเป็นเชื้อโรคแล้วนะดูดิ
เดี๋ยวเป็นโควิด
อมนู่นอมนี่อะเดี๋ยวเรารออาหารมานะครับ อะไรนะคะ สั่งแล้วใจเย็นสิวัยรุ่นหิวใจร้อน
พ่อเอ็มโกหกลูกทำไมแค่มานั่งเฉยๆไม่ใช่เหรอ ไม่ได้กินไปกลับบ้านลุก
ไปลุก
ลุกเร็ว
เอากินน้ำฟรีเฉยไปเร็ว
เขาเอาเขานึกว่าอันนี้มาเร็ว
มาเร็วลุก
มาเร็วลุกเร็ว
กลับบ้าน
ไป ไม่ได้สั่ง
ไปกลับบ้านมาหลอกกินน้ำเขาเฉยก็ออกมา
กลับแล้วนะ
กลับแล้วกลับแล้ว
ไปคนเดียวเลย
มาเฌอเบ็ทกลับบ้าน
ไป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 เฌอเบ็ทแล้ว
แม่ไม่ได้กินมีตังค์เหรอ
ไป
ไม่พอหรอกไปแล้ว
ไป หลอกแกล้งออมเล็ตนะ แกล้งออมเล็ตก่อน แกล้งออมเล็ตก่อน แกล้งออมเล็ต บายบายออมเล็ตก่อน นี่ เอาหายไปแล้ว เอาแล้วบอกว่าแล้วบอกว่าไม่เชื่อตามมาหรือเปล่า แกล้งว่า ฮะ
ไปไปลองเรียก
เออไปเรียกไปเรียกเรียกมาเร็ว ออมเล็ตไม่ยอมกลับบ้านน่ะ ออมเล็ตเร็ว
ไม่ใช่เรื่องตลก
เร็วลุกกลับบ้าน
ตลกไปเร็ว
ตอนนี้พนักงานก็งงกันครับตอนนี้พนักงานเขาก็งงกันนะว่าสั่งจริงไม่จริง
ไปเร็ว กลับบ้านเร็วๆป๊าป๊าอายเขา
เร็วเร็ว
ไม่ป๊าป๊าจะอุ้มไปนะ
ไปไปเลยไปไปเลยไปเลยกลับบ้าน ไปบ๊ายบาย ให้น้องให้พี่เข้าก่อนที่พี่อยู่ตรงนี้
จะให้พี่กินน้ำลายเฌอเบ็ทเนี่ย
เออหลบมาเร็วที่พี่ โอเคนั่งรอยอมแพ้ความความหิวความด้านของออมเล็ตนะเรียกกลับบ้านก็ไม่กลับ มีแล้วมาแล้วมาแล้ว หุ่นยนต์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  โอ้ ผมครับ โอ้ยอุ้ยเอาไปคนละอันโอ้รับรับ ทำเวลานะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปเรียนพิเศษต่อนะ อ่าแล้วก็น้ำเป็ด น้ำเป็ดนะครับน้ำเป็ดย่างอ่า บ๊ายบาย บาย น้ำเป็ดให้นะครับ นี่น้ำเป็ดจะออกรสหวานๆใช่ไหมแม่โอ๊คเด็กๆจะชอบ
ใช่ จากจากคลิป
แฉะมันไม่อร่อยนะเอาพอดีพอดี
จากคลิปช่องที่แล้วนะเขาบอกว่าแม่อ้วนทำไมไม่คนให้น้องเฌอเบ็ทก่อนน้องยังเด็กทำไม่เป็นน้องเฌอเบ็ทโตแล้วค่ะ
น้องเฌอเบ็ทเก่งแล้วค่ะนี่โอเคกินกันได้เลยนะครับลุย
ระวังกระเด็นใส่เสื้อนะลูก
อ่าลุย โอ้ยัดครับอ้าวไม่ใช่คนละช่อง อร่อยไหม กินเสร็จเดี๋ยวจะไปเรียนพิเศษนะรีบๆกินนะคะรู้ไหมคะ
ระวังเสื้อเปื้อนนะลูก
เอาทำเวลานะใครกินหมดก่อนเดี๋ยวมีรางวัลให้พิเศษโอเคไหม โอเค ลุย โอ้ก็จะเห็นได้ว่านะครับเด็กๆก็กินกันอย่างรวดเร็วเพราะมันเป็นเมนูโปรดของเขาจริงๆนะครับเขากินมาหลายปีมากนะครับสำหรับเมนูนี้นะแล้วเดี๋ยวทั้งคู่นะครับกินไวพอๆกันเลยนะเดี๋ยวเลิกเรียนเสร็จเพิ่มจะซื้อเคฟญี่ปุ่นมาฝากเขาแล้วเดี๋ยวเพิ่มก็จะพาเขาไปเรียนคุมองต่อนะครับเพราะว่ามันสายมากแล้วนะไม่งั้นเราจะกลับดึกแน่เลยครับเพราะเขาต้องเรียนเกือบสองชั่วโมงเลยนะครับอ่ะยังไงน้องๆชอบกินเมนูอะไรใน เอ็ม เค ก็คอมเมนต์บอกพ่อเอ็มได้นะครับก็กำลังจะตกอีกแล้วนะครับสำหรับเย็นนี้นะพ่อเอ็มก็มาส่งออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเข้าไปเรียนคุมองนะครับเขาสามารถเข้าไปเรียนเองได้นะครับไปจดชื่อไปเขียนชื่อให้กันแล้วก็เข้าเรียนได้เลยนะ เอาถอดรองเท้าให้เรียบร้อยลูก เนี่ยไม่เรียบร้อยเลยเอาฝนตกแล้วเอาหลบฝนหน่อยเดี๋ยวรองเท้าเปียกนะ อ่ะ ออมเล็ต
ว่าหลบตรงไหน
เอาเข้าไปข้างในเลยนะ ไปตั้งใจเรียนกันนะเดี๋ยวซื้อเคปมาฝากครับไปเข้าไปเรียนเลย โอเคนะครับเดี๋ยวพ่อเอ็มก็จะไปทำธุระมีเวลาอีกชั่วโมงกว่าพ่อเอ็มก็จะไปทำธุระซื้อของกินซื้ออะไรเข้าบ้านแล้วก็แวะซื้อเคปให้เขานะครับคลิปนี้พ่อเอ็มแล้วก็เด็กๆขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับโอ้ยฝนจะตกแม่โอ้ฝนจะตกแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ไปหาอะไรกิน